พรบชุมนุมสาธารณะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่สิงหาคมปี 2558 แล้วนะครับ หลังจากที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งแต่งตั้งโดยคสช.มีมติผ่านทั้งหมดไม่มีเสียงคัดค้าน การมีกฎหมายฉบับนี้ก็เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิเสรีภาพให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายสิทธิมนุษยชนสากลที่ชื่อว่า ICCPR หรือกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองครับ 5 ปีผ่านไปพบว่าสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมของไทยก็ยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากลครับ ในปี 2560 คณะกรรมการ ICCPR ก็แสดงข้อกังวลต่อบทบัญญัติในพรบชุมนุม และการจับกุมประชาชนที่ใช้สิทธิเสรีภาพโดยสงบครับ และเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษในคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนของ UN ก็ได้เรียกร้องให้ทางการไทยหยุดปราบปรามประชาชนที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ เรามาดูกันครับว่าเพดานของมาตรฐานสากลสูงกว่าเพดานของพรบชุมนุมของไทยยังไงบ้าง เรื่องแรกและเป็นเรื่องที่พื้นฐานที่สุดครับ การชุมนุมเป็นเสรีภาพของประชาชน ดังนั้นไม่ต้องขออนุญาตจากตำรวจก่อน การแจ้งการชุมนุมก็เพื่อให้ตำรวจในพื้นที่นั้นได้อำนวยความสะดวกกับผู้ชุมนุมและประชาชนครับ เช่น ดูแลการจราจร ดูแลความปลอดภัย หรือการจัดรถห้องน้ำให้กับผู้ชุมนุม แต่พรบชุมนุมได้กำหนดไว้ว่า หากไม่แจ้งการชุมนุม มีโทษปรับสูงสุดถึง 10,000 บาท และตำรวจมีอำนาจสลายการชุมนุมนั้นด้วย เรื่องที่ 2 การชุมนุมคือการสื่อสารกับสาธารณะ และผู้มีอำนาจรัฐเพื่อทวงคืนสิทธิ์ของประชาชน จึงมีคอนเซปต์ว่า Sight and Sound นั่นหมายถึงการชุมนุมควรอยู่ในระยะที่ยังคงสามารถสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมาย ตามความมุ่งหมายของผู้ชุมนุมได้อยู่ ICCPR จึงแนะนำว่าไม่ควรกำหนดพื้นที่ห้ามชุมนุม แต่พรบชุมนุมกำหนดพื้นที่ห้ามชุมนุม หากฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุดคือ 10,000 บาท และจำคุก 6 เดือน เรื่องที่ 3 เสรีภาพในการชุมนุมมาพร้อมกับสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ICCPR ระบุว่าทางการจะห้ามผู้ชุมนุมไม่ให้แตะต้องเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นไม่ได้ แต่ทางการไทยกำลังใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 และกฎหมายอื่นๆ กับผู้ชุมนุม ซึ่งมีโทษจำคุก เรื่องที่ 4 เราจะเห็นว่าตำรวจบันทึกภาพใบหน้าของผู้ชุมนุมครับ ด้วยกล้องโกโปรบ้าง หรือกล้องทั่วไปบ้าง หรือโทรศัพท์มือถือบ้าง ICCPR ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ว่าตำรวจจะต้องมีแนวปฏิบัติที่ไม่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้ชุมนุม และจะต้องเปิดเผยตัวแนวปฏิบัติเนี่ยให้ประชาชนทราบโดยทั่วกันด้วย แต่ในพรบชุมนุมครับ ไม่ปรากฏเรื่องเหล่านี้เลย แถมตำรวจก็ไม่เคยแจ้งให้ประชาชนทราบถึงเรื่องเหล่านี้ด้วย เรื่องที่ 5 ICCPR กำหนดว่าเจ้าหน้าที่จะต้องสวมเครื่องแบบในการควบคุมการชุมนุม ในพรบชุมนุมก็เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือมีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจำนวนมากในพื้นที่ชุมนุม แถมในบางกรณีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการจับกุมผู้ชุมนุมด้วย 5 เรื่องที่หยิบมาแชร์นี้เป็นเพียงเรื่องพื้นฐานตามมาตรฐานสากล ICCPR ที่ทำให้เห็นว่าการใช้กฎหมายพรบชุมนุม หรือการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่รัฐไทยยังไม่ถึงขั้นมาตรฐานสากลครับ